สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่ 13 อารมณ์ความรู้สึกกันนะคะ เรื่องที่ 1ที่เราจะเรียน ยิ้มแย้ม ที่เราเรียนผ่านไปแล้ว สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่ 13 อารมณ์ความรู้สึกกันนะคะ เรื่องที่เราเรียนผ่านไปแล้ว เรื่องที่ 1 ยิ้มแย้ม ดีใจ การที่เรายิ้มเกิดจากความสุขนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องที่ 2 นะคะ เรื่องการร้องไห้ เสียใจ เด็กๆดูภาพนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังร้องไห้หรือเสียใจอยู่ เรามาดูกันค่ะว่าเกิดจากอะไรบ้าง การที่เราเสียใจร้องไห้เกิดจากความทุกข์หรือว่าความผิดหวังนั่นเอง เด็กๆดูภาพนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ร้องไห้เพราะโดนแย่งขนมใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่งทำให้เด็กๆร้องไห้นั่นเอง มาดูต่อค่ะ การป่วยหรือบาดเจ็บ เด็กๆเห็นไหมคะ ภาพนี้เด็กผู้หญิงหกล้มจึงทำให้เกิดแผลถลอก เขาจึงร้องไห้ออกมา ความกลัว ดูภาพนี้นะคะ เด็กผู้หญิงกลัวสุนัขจะมากัดใช่ไหมคะ อาจจะทำให้เขาร้องไห้ หรือถ้าโดนสุนัขกัดก็ร้องไห้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นความกลัว การป่วย หรือการบาดเจ็บต่างๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้เด็กๆร้องไห้นั่นเองค่ะ คุณค่าพระวรสารวันนี้นะคะ ข้อที่ 2 ความจริง เมื่อเด็กๆเสียใจจะทำให้เด็กๆร้องไห้ออกมา ข้อที่ 3 การไตร่ตรองภาวนา เมื่อเด็กๆรู้ว่าตัวเองกลัวอะไร เด็กๆควรจะหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นนะคะ จบลงแล้วค่ะกับเรื่องความเสียใจ คลิปนี้ครูนุ้ยขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ